สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับขณะนี้เราพบกันที่ถนนอักษะในยามค่ำคืนนะครับ ถนนอักษะของเรานี่อยู่บริเวณพุทธมณฑลนะครับ ระหว่างพุทธมณฑลสาย 3 กับพุทธมณฑลสาย 4 นะครับผม ระหว่างพุทธมณฑลสาย 3 และสาย 4 นี่จะมีถนนอีกถนนเส้นหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่าง ช่วงกลางนะครับก็คือถนน เลียบคลองทวีวัฒนาซึ่ง มีแหล่ง หรือสถานที่สำคัญอยู่ แห่งหนึ่งก็คือวังทวีวัฒนานะครับผม ถนนเส้นนี้ จะมีความสวยงามโดดเด่นในยามค่ำคืนนะครับเอกลักษณ์ของถนนเส้นนี้ก็คือมีเสาไฟนะครับผมมีเสาไฟ วันนี้เราก็จะมาให้เพื่อนๆได้ รู้จักกับถนนอักษะนะครับ เสาไฟของเขานี่จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะ แล้วก็หล่อขึ้นไปข้างบนเสาไฟนะครับ จะเป็นตัวหงส์นะครับ จะเป็นตัวหงส์ จะเป็นตัวหงส์นะครับ บนเสาไฟนะครับจะเป็นตัวหงส์ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นในรูปแบบของ ยังไงดีล่ะเขาเรียกว่าปิดไฟนะครับปิดไฟเพื่อการปรับปรุงแล้วก็ ไม่ค่อยจะมีการเปิดไฟแบบนี้ไว้นะครับสำหรับ ในช่วงนี้นะครับไม่ทราบว่า เป็น ฤกษ์งามยามดีอะไรนะครับ มีการเปิดไฟทุกเสาเลยนะครับสวยงาม เมื่อมีการเปิดไฟทุกเสาแล้วมันจะเห็น แบบอลังการ งานสร้างนะครับเสียดายมองไม่เห็นตัวหงส์นะครับเพื่อนๆ ข้างบน นะครับข้างบนจะเป็นตัวหงส์สีทองนะครับ สภาพเสาก็จะเป็นลายไทยนะครับลายฉลุลายไทย ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาจอดรถ กินข้าว ทักทายพูดคุยกันอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับอย่างที่มองไปเห็นนะครับ เราก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถก่อนนะครับเราขึ้นรถ จะให้ชม ยาวๆนะครับ เราไปชมพื้นที่ยาวๆกันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นสี่แยก ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ จะเป็น ทางด้านไปสนามหลวง2นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นพุทธมณฑลสาย4ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เส้นที่เราเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะมุ่งหน้าไปที่ สนามหลวง2นะครับและก็ด้านหลังของเราเมื่อสักครู่ที่อยู่ติดกับไฟแดงนะครับก็จะเป็นวังทวีวัฒนานะครับ นี่นะครับด้านข้างซ้ายมือของเราก็จะเป็น ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับผม ก็ เราก็ผ่านในจุดสำคัญของถนนอักษะ ในยามค่ำคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ สมควรแก่เวลาก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะได้ชื่นชมบรรยากาศสวยๆงามๆของถนนอักษะนะครับในยามค่ำคืน เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ
โอ้ย ระวัง